สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FOXYZEON Channel วันนี้มีชุด PDP มาให้สุ่มกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชุดกันดีกว่าค่ะ นี่เดี๋ยวเราไปที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้เหมือนคล้ายๆชุดนินจาเลยอะแบบหน้ากากมันเท่มากเลยนะ หน้ากากมันมีไฟด้วย ชุด PDP ชุดแรกนะคะ ชุดนี้ชอบนะ ชุดที่สองนะคะ เป็นชุดหมวกหมีส่งสุขนะคะ ชุดนี้ออกแบบโดยคนไทยคุณแพมไรเดอร์คนสวยของเรานั่นเองนะคะ เป็นออกแบบได้รางวัลระดับโลกมาแล้วด้วยนะคะ ชุดคนนี้ ต่อไปนะคะ เป็นชุดที่สามนะ เป็นชุด Oasis เอ้ย ชุดนี้สวย ชุดนี้สวยโดยโดยส่วนตัวคือชอบชุดนี้นะ มันดู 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 มันดูหรูหราดี สวยดีชอบ ชอบชุดนี้ ต่อไปนะ นี่ชุดนี้น่ารักมากเลย โดยเฉพาะทรงผมนี่น่ารักมาก ชุดเขาก็น่ารักนะ เป็นชุดเจ้าหนูนินจานะ สีชมพูหวานแหววมาก น่ารัก ไป เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดูดีกว่า อ้อ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าชุดเนี่ยมันถ้าเกิดสุ่มไม่ได้จะต้องใช้เหรียญแรกเท่าไหร่นะ นี่ตามนี้เลยนะ ไป เดี๋ยวเราไปลองกันเลย สิบกล่องแรก มันจะเกลือไหมนะ เอาจริงๆไหมกล่องเนี้ย เกลือตลอดเลยเวลาสุ่ม สิบ uc คือได้หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญตลอด ไม่เคยได้อย่างอื่น ดูสิ คือแบบ สุ่มไม่เคยออก ของไม่เคยออกเลยอ่ะ แล้วดู สิบ กล่องแรก อืม เหรียญมาล้วนเลยจ้า ไป ยี่สิบ กล่อง ข้ามบ้างอะไรบ้างเนาะ ยี่สิบไปแล้ว นี่กล่องที่สามสิบ จ้า ยัง สี่สิบ กล่อง ก็ยัง ห้าสิบ กล่องที่หกสิบ เกลือไหม คิดว่าเกลือไหม คิดว่ากล่องนี้เราจะเกลือไหม กล่องที่เจ็ดสิบ ข้ามบ้างอะไรบ้างก็ได้ เออ ไม่มีผลอะไร เท่าไหร่เลยเนี่ย เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ กล่องที่ร้อย อ่า ได้ ได้ส่วนหัวของน้องหมีมานะ ชุดน้องหมี เท่าไหร่แล้วเนี่ย ร้อยสิบเอ็ด เฮ้ย ได้ชุด เฮ้ย ได้ชุดแดงด้วยอ่ะ เฮ้ย โอเคนะ ถือว่าโอเคอยู่ โอเค ถือว่าใช้ได้ นี่กล่องที่ ร้อยยี่สิบเอ็ด ได้ชุดแดงจ้า ต่อจ้า คือไม่ต้องเงียบอ่ะ คือไม่ต้องแลกก็ได้ใช่ไหม คือขอให้แบบชุดออกอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากแลกอ่ะ อืม ได้หน้ากาก หน้ากากของชุด Oasis มา ชุดออกมาด้วยก็ดีนะจ๊ะ เพราะว่าอยากได้ชุดนั้น นะ อยากได้ชุดนั้น อุ้ย อุ้ย ทรงผม ทรง ทรงผมอันนี้น่ารักมาก คืออยากได้ใจ คืออยากได้ อยากได้ทรงผมอันนี้ หมวกเจ้าหนูนินจา เฮ้ย มาพร้อมกับส่วนหัวเมื่อกี้ได้ซ้ำก็เปลี่ยนเป็นเหรียญนะ ออกหน่อย ออก ชุดช่วยออกหน่อย อย่าออกแต่เหรียญ อย่าต้องแลก ออกแบบให้มีชุดออกมา ไม่ต้องแลกบ้างได้ไหม ออกมาอีกก็ได้นะ ส่วนหัวมาแล้วชุดมาด้วยก็ดี เปลี่ยนจากหัวเป็นชุดก็ดีนะจ๊ะ เราก็จะแบบเปิดสลับข้ามบ้างไม่ข้ามบ้าง ก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก <laughs> อืม ขอชุดหน่อย ขอชุดหน่อย ชุดช่วยออกหน่อยนะ อยากได้ชุด ชุดไหนก็ได้อะ อ่า ส่วนหัวซ้ำอีกแล้ว ขอชุดจ้า ได้ยินไหมว่าขอชุดไม่ใช่ส่วนหัว เดี๋ยวไปกดรับเหรียญก่อน จะได้รู้ว่าเหลือเหรียญเท่าไหร่เผื่อแบบ อืม ได้พอแลกก็จบเลิก คือจะแลกเอาแค่ห้าร้อยเพื่อแลกหนึ่งชุดพอ ได้หัวอีกแล้ว อยากได้ชุดนะครับ อยากได้ชุดครับ ขอชุดได้ไหมครับ ชุดอะครับ ช่วยออกชุดมาหน่อยครับ อืม ได้ยินไหม จ้ะ ก็ยังดีที่เปลี่ยนเป็นเหรียญ สองร้อยหกสิบ ได้มาหนึ่งชุด กระส่วนหัวที่ซ้ำแล้วซ้ำอีก ขอชุดได้ไหมจ๊ะ ที่ออกหัวมาซ้ำแล้วซ้ำอีก ขอเปลี่ยนเป็นชุดได้ไหมจ๊ะ เงียบ นี่หน้ากาก เฮ้ย หน้ากาก เฮ้ย เราได้ชุดมาแล้ว เราได้หน้ากากมาแล้วนี่ ได้ครบชุดของเซตนี้แล้ว ถือว่าโอ ได้ครบหนึ่งเซต ที่เหลือคือชุดนะ ได้ส่วนหัวมาแล้ว ที่เหลือคือชุด อืม นี่คือหน้ากากของชุดแรกที่เราได้มานะ ครบเซตหนึ่งชุด ต่อไปจ้ะ ขอชุด ขอชุด ขอชุดไง เอ้ย หน้ากากเจ้าหนูนินจา เออเนี่ยได้ส่วนหัว ได้หน้ากากแล้วขอชุด ที่เหลือคือชุด เข้าใจไหม ได้ยินไหม ที่เหลือคือชุด ขอได้ไหมครับ ขอชุดได้ไหมครับ ลุ้นกันไป อยากได้ชุดนะ ชุดน้องหมีก็ได้ ชุดนินจาก็ได้ หรือออกทั้งสองชุดก็ได้ เงียบ เหมือนไม่ได้ยินน่ะ เหมือนไม่ได้ยินที่พูดอ่ะ ไป เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่ได้ดูเหรียญเลย มันได้ครบหรือยังห้าร้อยอ่ะ แล้วเหรียญก็ไม่ได้ออกเยอะนะ แล้วก็ขยันที่จะให้แลกนะ เฮ้ย ทุกคน เราได้ชุดแล้ว ชุดเจ้าหนูนินจา เฮ้ย เราได้ครบเซตชุดนี้อีกหนึ่งชุด ชุดนี้เราได้ครบเซตเลย เราได้ครบเซตสองชุดแล้ว เฮ้ย เราได้เหรียญครบแล้วห้าร้อยอ่ะ เราพอไหม แล้วเราเอาไปแลกชุดไหม คือมันขาดอยู่สองชุด ที่เรายังไม่ได้คือชุดน้องหมีกับชุดนี้ แล้วที่เราอยากได้คือชุดนี้ที่เราชอบ แต่ชุดนี้ก็น่ารักนะ โอ๊ย ทำไงดีอะ เลือกไม่ได้อะ คือชุดนี้ก็น่ารัก ชุดนี้ก็สวย อ่า ทำไงดีอะ เลือกไม่ได้ เอาชุดไหนอะ ชุดไหนดี แต่ชุดนี้น่ารักมากเลยอะ แบบเอาไปทำคลิปคืนน่ารักมากเลยนะ ชุดนี้ก็ใส่เล่นได้ เอาไว้เลือกไม่ได้ เพื่อนๆช่วยช่วยเลือกให้หน่อยดี โหวตก็ได้นะ ชุดไหนดี คือมันได้ชุดเดียวอ่ะเขาไม่อยากสุ่มแล้วว่าสุ่มแล้วมันก็เกลือ ช่วยเลือกให้หน่อยดีว่าจะเอาชุดนี้หรือชุดน้องหมีดี เลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ถูก ชอบทั้งสองชุดเลย แต่ให้สุ่มอีกก็ไม่ไหวแล้ว ช่วยคิดหน่อย เอาชุดไหน ช่วยโหวตกันมาหน่อยนะคะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะมารอดูผลนะคะ เราจะเลือกตามนั้นนะ โอเค งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ รอผล การเลือกมานะว่าจะให้เอาชุดไหน เดี๋ยวจะมาเลือกตามนั้นเลย แต่เอาแค่ชุดเดียวนะ อย่าบอกว่าสองชุดนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เลือกให้ด้วย